สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ผมมีสูตร2ตัวล่างสูตรใหม่ครับ มาให้ท่านได้รับชมกัน หลังจากที่เราใช้สูตรนี้มา ก็มีเข้ามั่งหลุดมั่งครับมาข้างบนมั่ง แล้วงวดที่ผ่านมาก็หลุด ก็จนมาได้สูตรนี้ครับ สูตรนี้ จะมี2สูตรครับอยู่ ในชุดเดียว เดี๋ยวผมจะให้ท่านดู มี2สูตรครับอยู่ในนี้ แล้วก็จะคัดเอาเลข ที่ชนกัน ออกมาให้เหลือ4ตัว4ตัวนั้น มาล่างอย่างเดียวครับ ก็บางงวดก็มาทั้งบนทั้งล่างครับเดี๋ยวมาดูครับสูตรนี้ผมว่าท่านดูแล้วท่านต้องชอบ ผมตั้งโจทย์ไว้ครับ สำหรับโจทย์ เดี๋ยวผมจะย้อนไปสัก3งวด ก็พอครับเอาพอประมาณพอให้เห็นเป็นแนวทางก็พอไม่ต้องไปย้อนดูเยอะ ก็จะเริ่มจากงวดวันที่1กรกฎาคมครับ ใช้เลขของรางวัลที่1ครับเลข6ตัวนี้แต่ผมจะบวก3ตัวข้างหน้าให้เหลือ2ตัว3ตัวข้างหลังให้เหลือ2ตัวตรงนี้ก็จะได้3 3แล้วก็60นี่ครับ ผมจะเริ่มกับ33แล้วก็60เอาเฉพาะเลข6ตัวนี่ครับ บวกกัน3ตัวข้างหน้า3ตัวข้างหลังให้เหลือ อย่างละ2ตัวครับ เห็นไหมครับ3 3 6 0ก็ร้อยมาลัยกันลงมาครับสำหรับสูตรนี้ จะได้6ได้9ได้6ก็จะได้5 5แล้วก็0ได้เลข0ครับแล้วทีนี้สูตรแรกนี่เราเอาเลข0มาตั้งตรงนี้ แล้วนับลงมาอย่างนี้ครับ0 1 2แล้วก็3 4แล้ว5แล้ว6 7 8 9 0 1แบบนี้ครับ ให้ทำตามอย่างที่ผมคำนวณนี่ครับ ท่านจะได้ไปคำนวณเองได้ สูตรนี้ก็จะเป็น เหมือนสูตรนี้เหมือนกันครับ ก็จะเป็นสูตรถุงเท้ารองเท้านี่แหละครับ แต่ว่าสูตรนี้ผมว่าเจ๋งกว่าดีกว่าด้วย แต่ว่าก็เราก็คงสูตรนี้เหมือนเดิมครับ นี่ครับ จะได้เลข6ตัว เราได้เลข6ตัวตรงนี้เสร็จ แล้วท่านเอาเลข4ตัวตรงนี้ครับข้างบนนี้ บวกให้เหลือ2ตัว3 3ก็เป็น6 6 0ก็เป็น6ฉะนั้นเราจะได้6 6อีกชุดหนึ่ง นี่ครับ6 6บวกกันครับ ก็จะได้2ทีนี้ได้เลข2สูตรนี้จะเป็นตั้งตัวเลขแหละครับอีกสูตรหนึ่ง เป็น2ถ้าเป็น2แล้ว ต้องนับถอยหลังไป1แต้มครับก็จะเป็น1ถ้าได้เลข2ตรงนี้จะได้เลข1 1และ2ครับ เราต้องนับย้อนหลังไป แต้มหนึ่ง ได้2ต้องเป็น1ก่อนเริ่มจาก1 1และ2ครับ2แล้วก็เป็น4นับทีละ2ครับทีนี้ จาก1 2แล้วเป็น4 4แล้ว6 6แล้ว7ครับนับมา1แต้ม7แล้วก็8นี่ครับ ทีนี้ผมจะเอาเลขชุดวินตรงนี้ ตรงนี้เป็นชุดวินเลยนะครับ เลข6ตัวตรงนี้ตรงนี้6ตัวตรงนี้6ตัวทีนี้เราจะจับให้เหลือ4ตัวครับ ฝั่งนี้มีอะไรครับ1 2มีไหมมี1 2นี่ครับ1 2มี6มี4 3 5ไม่มีมี7 8จะได้เลข4ตัวที่ผมบอกไว้2สูตรจะได้เลข4ตัวก็จะได้1 2 4 6นี่ครับ2สูตรครับเอามารวมกันแล้วหาตัวเด่นออกมาครับจะได้เลขล่าง แล้วงวดที่ออกก็คือเราคำนวณ งวดวันที่1กรกฎาคม เรามาดูงวดวันที่16กรกฎาคมครับ ก็เลขก็ออกไป3 2 4 2 6บังเอิญว่าได้ทั้ง2 4แล้วก็2 6พอเลขออกไปที่3 2 4 2ตัวล่างออก2 6แต่อันนี้เป็นสูตรล่างนะครับ คือล่างอย่างเดียว แต่บังเอิญบาง ว่าได้บนมาก็ถือว่าเป็นความโชคดีไป ตรงนี้ก็เข้าไป3ตัวบนเหมือนกันนะครับ เพราะเลขออก3 2 4ตรงนี้มีเลข3แต่ที่แน่ๆคือตรงนี้ครับ2 4 2 6 ตรงนี้ แต่ว่าได้2ตัวบนมาถือว่าโชคดีไป ต่อไปครับ ก็เราก็จะเอา3 2 4 2 6คำนวณต่อก็เอา3ตัวข้างหน้าก่อนครับ2 4 5ก็จะได้6 9นี่ครับ6 9 3 2 4ก็จะได้5 6นี่ครับ5 6ทีนี้เราก็บวกร้อยมาลัยกันลงมาครับ เหมือนเดิมก็จะได้5ได้4ได้1ได้9แล้วก็5แล้วก็4ก็จะได้เลข4เอา4มาตั้งตรงนี้ครับ สูตรแรกต้องตั้งแบบนี้ครับ6ตัวเราคัดให้เหลือ4ตัวครับมันจะได้น้อยชุด สูตรแรกนี่ก็เป็นสูตรถุงเท้ารองเท้าเหมือนเดิมครับเห็นไหมครับ ได้6 7 8 9 5 0งวดถัดออกมาจาก3 2 4ก็จะเป็น8 8 5 2แล้วก็50เห็นไหมครับมี50อยู่แล้วเดี๋ยวมาดูสูตรนี้ต่อครับ ก็เอา6 9กับ5 6บวกกันครับ6 9ได้5ครับ5 6ก็ได้1ก็5 1ก็ได้6ทีนี้เอา6แต่ว่าสูตรนี้เราจะต้องลดแต้มไปก่อนครับถ้าได้6ก็ต้องเริ่มจากเลข5 5แล้วก็6ทีนี้นับมา2แต้มครับ6ก็เริ่มเป็น8 8แล้วก็ต้องเป็น0ทีนี้นับทีละแต้มครับ0แล้วก็เป็น1 1แล้วก็เป็น2คือดีอย่างหนึ่งครับ2สูตร เป็นชุดวินได้ทั้งสองสูตรเลยครับ เราก็มาหาตัวที่ชนกันครับ มี5 6มีไหมมี6 8 0มี8มี0 1 2 1 2ไม่มีครับก็จะเป็นเลข4ตัวเหมือนเดิมที่ผมบอกว่าจะดึงออกมาให้เหลือ4ตัว ก็จะเป็น5 6 8 0นี่ครับ จะเป็นเลข4ตัว อย่างน้อยๆเราก็คัดให้เหลือ4ตัวครับมันก็จะได้ น้อยชุดไปอีกชุดหนึ่งก็ จาก3 2 4 งวด1สิงหา เลขออก85250ก็คือ852 2ตัวล่างออก50ก็คือมี2ตัวล่างนั่นแหละครับ แต่บังเอิญงวดนี้เข้าตรงนี้ครับชุดวินนี่เข้าไปที่3ตัวบนก็คือ852มี2ตรงนี้เพิ่มมาด้วย ก็ถือว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยครับ พอเลขออกไปที่50ตรงนี้ แล้วก็มีเลขหลักร้อยมาตัวหนึ่ง ตรงนี้ก็มีครับ852แล้วก็50ก็ถือว่า มี50แต่ตรงนี้มี8ด้วย ก็ถือว่า งวดที่2นี่เข้าทั้งบนทั้งล่างครับบังเอิญว่าเข้าไป3ตัวบนด้วย ตรงนี้ สำหรับชุดวินฝั่งนี้ สังเกตชุดวินฝั่งนี้ให้ดีๆนะครับ ต่อไปครับ จาก1สิงหาเรามาดูงวดวันที่16สิงหาที่ออกผ่านมาหยกๆครับ ที่ออกเนี่ยครับ86563ว่าจะได้86563แบบไหน ก็เหมือนเดิมครับ ก็จะได้92แล้วก็37นี่ครับ92 37ได้1 5 0ได้6ได้5แล้วก็ได้เลข1เอา1มาตั้งแบบนี้ครับ ผมว่าสูตรนี้นี่ ดีที่สุดครับสูตร2ตัวล่างถ้าเป็นสูตรถุงเท้ารองเท้าสำหรับสูตรนี้ ดีกว่าทุกสูตรที่คำนวณมาครับ ถือว่าเลขฝั่งนี้นี่เข้า ต่อไปครับก็เอาเลข4ตัวนี้บวกให้เหลือ2ตัวตรงนี้ก็จะได้1แล้วก็ได้0เพราะว่า92ก็ต้องได้1 37ได้0 01ก็ได้1ครับ ทีนี้เราก็จะเอา1มาตั้งแต่ว่าเราต้องลดแต้มก่อน จาก1ก็ต้องเป็น0ก่อน0และ1 1แล้วเพิ่มมา2จะเป็น3 3เป็น5ทีนี้จะรับทีละแต้มนะครับ5แล้วก็6 6แล้วก็7เนี่ยครับบังเอิญว่าสูตรนี้งวดนี้เขาก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเป็น2ตัวบน2ตัวล่างเลยครับ สำหรับสูตร2สูตรนี้อันนี้สูตร1นี่สูตร2ตรงนี้ก็มีครับ มี65แล้วก็63ฉะนั้นเราก็จะเอาตัวที่ชนกันครับ01มีไหมไม่มี35มี35มี6มี7ก็จะคัดออกมาเหลือ4ตัวครับ ก็จะมี3 5 6 7นี่ครับ งวดนี้เขาก็ได้ทั้งบนทั้งล่างทั้ง65แล้วก็63มีเลข4ตัว ก็เลขที่ผ่านมาเนี่ยครับเลขก็ออกไปที่8 6 5 2ตัวล่างก็คือ63คือสูตรนี้ก็เป็นสูตร2ตัวล่างเลยครับ คือ63เลย ตรงนี้แต่ว่าเขาได้เลขข้างบนมาด้วย ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีไป นี่ครับ4ตัวแล้วได้ คัดออกมาได้4ตัวนะมาทั้งบนทั้งล่างนี่ผมว่าสูตรนี้ดีที่สุด เดี๋ยวมาดูงวดวันที่ นี่เขาได้2ตัวบนมา3งวดติดต่อกันเลยนะครับ แต่ว่าเลขล่างนี่คือมาตลอด มาดูงวดใหม่ครับงวดวันที่1กันยาครับ1ที่วันที่1เดือน9ก็เหมือนเดิมครับ เอา994ก่อนตรงนี้ก็จะได้83เห็นไหมครับผมตั้ง83ไว้ และตรงนี้ก็จะได้41นี่ครับ41 83กับ41ได้1ได้7ได้5ได้8ได้2แล้วก็ได้0เอา0มาตั้งครับ นับแบบนี้ครับ ท่านก็ลองเอาไปคำนวณเองได้ ก็สูตรถุงเท้ารองเท้าเหมือนเดิมครับสำหรับสูตรนี้ ผมว่า2สูตรนี้อาจจะเป็นสูตรที่ดีที่สุด ก็เอา4ตัวนี่บวกให้เหลือ2ตัวครับ83ก็ได้1 41ได้5 1 5ได้6ครับ ก็เอา6ลดแต้มมาก่อนครับถ้าได้เลข6ต้องลดแต้มมาก่อน เริ่มจากเลข5 5แล้วก็6แล้วก็8แล้วก็0แล้วก็1แล้วก็2ครับสำหรับสูตรฝั่งนี้ เราต้องคำนวณแบบนี้ครับ ทีนี้เราหาตัวชนเพื่อหาเลข4ตัว มี1มี2มีครับ1มี2 3 4 5 3 4 5มี5ตัวหนึ่ง3 4 5 6ก็มี6มี4ตัวเหมือนเดิมครับ ชนกันก็จะมี1 2 5 6อย่าลืมนะครับ เลขบางครั้งเลขไทยเขาก็ออกข้างบนแล้วเขาก็มาออกข้างล่างได้เหมือนกัน เห็นหลายงวดแล้วครับ ที่ออกบนแล้วก็มาออกล่างได้ นี่ครับ งวดประจำวันที่10ไม่ใช่ครับจำวันที่10ไม่ใช่วันที่16วันที่1วันที่1/9ครับ ทับ68มันต้องแบบนี้ ผมก็งงกับตัวเลขอยู่นี่แหละ ย้อนหาตัวเลขให้พี่ให้น้อง ก็จะได้อะไรครับ1 2 5 6 1 2 5 6อ๋อลืมไปตัวหนึ่งก็คือเลข6ตรงนี้ จะได้4ตัวครับก็จะมี2 1 6 5นี่ครับที่มันชนกันงวดนี้4ตัวเหมือนเดิม สำหรับงวดที่1/9เดี๋ยวมันลุ้นกันครับสำหรับเลข2ตัวล่างสูตรใหม่สูตรนี้ครับ ผมว่าสูตรนี้น่าจะดูดีที่สุด ถือว่าเราเอา2สูตรครับหาตัวที่มันชนกัน เราคัดออกมาให้เหลือ4ตัว ให้น้อยชุดที่สุดครับ ก็บางครั้งตรงนี้เขาก็มา เท่าที่ดูแล้วที่คำนวณมานี่ จะมาบน2ตัวบน ทุกงวดครับ สำหรับสูตร2สูตรนี้สูตรนี้จะเป็นสูตร1สูตร2ผมจะเขียนไว้ก่อน อันนี้คือสูตร1อันนี้คือสูตร2ครับ สูตร1กับสูตร2นี่ครับ สูตร1กับสูตร2ก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับ สำหรับ2สูตรนี้เป็นชุด2ตัวล่างครับแต่ว่าบังเอิญนั่นชุดวินฝั่งนี้สูตร2นี่ครับ สูตร2นี่เป็นชุดวินก็คือมาทั้งบนทั้งล่างครับ เป็นการหา2ตัวล่างครับแต่ว่าบังเอิญสูตร2สูตรนี้ เขาเข้าล่างมาเข้าทั้งข้างล่างทั้งข้างบน อันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของสูตรไป ก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับ ชอบก็ตามครับไม่ชอบก็ผ่านได้ครับ เป็นแค่แนวทางครับ ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีครับก็ท่านใดที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความจำเริญครับก็ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกๆคนครับ ย้ำว่าเป็นสูตรใหม่ครับ แนวทางใหม่2ตัวล่างครับ คลิปนี้ก็ นำสูตร2ตัวล่างมาให้ท่านได้รับชม แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่กับสูตร ตัวเด่นของเลขที่ชนกันเยอะที่สุดครับเดี๋ยวสูตรนั้นก็จะมาคำนวณให้รับชมกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ